สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าเพิ่งลาออกมาจากมาตรา สามสิบสาม และคิดว่าจะกลับไปมาตรา สามสิบสาม ในอีก สามถึงสี่ เดือนนี้ ควรจะต่อมาตราอะไรไหมคะ ตอนนี้ลงทะเบียนว่างงานรับเงินอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมคะ กรอกไปว่าทำอาชีพอิสระค่ะ ลงทะเบียนว่างงานรับเงินอยู่น่าจะหมายความว่าลงทะเบียนว่างงานเพื่อที่จะรับเงินใช่ไหมครับ เพราะถ้าหากว่ารับเงินอยู่เนี่ยคงจะไม่มาบอกหรอกครับว่าไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เพราะถ้ารับเงินอยู่ก็แสดงว่าผ่านแล้วสิครับสำหรับ การยื่นขอรับเงินกรณีว่างงานดังนั้น ถ้ายังไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านแสดงว่ายังไม่ได้รับเงินนะครับ จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยคุณไม่ต้องไปกังวลในเรื่องที่ว่าจะไปสมัครมาตรานั้นมาตรานี้ได้หรือไม่ได้นะครับ คือการที่คุณจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ ไม่มีผลต่อเงินกรณีว่างงานครับ เพราะว่า ในสองประเภทนี้ไม่มีกรณีว่างงานอยู่ในนั้น ก็คือคุณสมัครไปแล้ว คุณไม่ได้จ่ายเงินสมทบในกรณีว่างงาน ดังนั้นคุณเป็นผู้ว่างงานอยู่ คุณก็เป็นผู้ประกันตนประเภทนี้ได้นะครับ ไม่ได้ถูกพิจารณาว่าเป็นผู้ประกันตนแล้วจะอดได้เงินกรณีว่างงาน การเป็นผู้ประกันตนมีกรณีเดียวที่จะไม่ได้รับเงินกรณีว่างงานก็คือ มาตรา สามสิบสาม นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่ารับเงินกรณีว่างงานอยู่ แล้วคุณได้งานทำ ก็คือกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อันนี้เงินกรณีว่างงานก็จะ หยุดแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ ไม่มีผลอะไรอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าถามว่าควรสมัครไหมมาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ ดีนะครับ ถ้ามาตรา สี่สิบ เนี่ยผมก็ไม่รู้จะให้ความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คือสิทธิประโยชน์มันก็มีอยู่แหละ แต่ว่าคุณมาแค่ระยะเวลาสั้นๆ ก็ไม่รู้ว่า จะได้ใช้คุ้มกับที่ส่งไปหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นมาตรา สามสิบเก้า จะส่งไปเพื่ออะไร ถ้าจะเอาเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็น เพราะว่าคุณว่างงานไม่ถึง หก เดือน ในช่วงนี้คุณยังใช้สิทธิประโยชน์ได้ แทบจะทุกตัวครับ ที่คุ้มครองในตอนที่เป็นมาตรา สามสิบสาม แต่ถ้าคุณอยากให้สถิติต่อเนื่องครับ ก็คือสถิติของกรณีชราภาพ ซึ่งตัวแปรในการ คิดบำนาญหรือจะเป็นบำเหน็จก็ตามเนี่ย มันจะมีเรื่องของ การส่งเงินสมทบเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นบำเหน็จเนี่ยเขาจะดูยอดเงินสมทบ ก็คือถ้าหากว่าตอนที่ว่างงานเนี่ยคุณไม่ได้ส่งเงินสมทบเข้าไป ถ้าในอนาคตคุณรับบำเหน็จใช่ไหมครับ คุณก็จะ ได้น้อยกว่าการที่ส่งเข้าไป เพราะว่า ถ้าส่งเข้าไปเนี่ยมันมียอดสะสมเพิ่มใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเป็น สามถึงสี่ เดือนก็ตาม มันก็เกินกันอยู่ เป็นหลักร้อยหรืออาจจะเป็นหลักพันบาทนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เงินสมทบอย่างเดียว มันมี เงินที่เป็นประโยชน์ตอบแทนเพิ่มขึ้นมาที่เหมือนกับดอกเบี้ยคิดให้กับเราด้วยนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ส่งเราก็อาจจะเสียโอกาสในตรงนี้ไปนิดหนึ่งนะครับหรือถ้าคำนวณออกมาเป็นบำนาญ บำนาญเนี่ยมีสองตัวแปรนะครับก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้าย ไม่ดีครับเพราะว่า มาตราสามสิบเก้ามีฐานค่าจ้างเท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาทและ สี่พันแปดร้อย บาทนี้จะไปเฉลี่ยในหกสิบเดือนสุดท้ายทำให้คุณได้บำนาญน้อยแต่ในกรณีนี้ไม่เหมือนกันครับกรณีนี้คือกรณีที่จะกลับไปทำงานอีกดังนั้นคุณไม่ได้เป็นมาตราสามสิบเก้าในหกสิบเดือนสุดท้ายแต่คุณเป็นในช่วงว่างงานดังนั้นไม่มีผลต่อฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับแต่มันจะมีผลต่อจำนวนเดือนนะครับจำนวนเดือนจะมีผลต่อการคิดบำนาญด้วยจำนวนเดือนจะไม่สนใจฐานค่าจ้างครับยิ่งคุณมีจำนวนเดือนเยอะยิ่งมีโอกาสที่จะได้บำนาญเยอะนะครับดังนั้นครับการที่คุณไม่ส่งในช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนนี้บางทีมันอาจจะเป็น จุดเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับถ้า คุณส่งอ่ะมันอาจจะทำให้คุณได้บำนาญเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า ถ้าคุณไม่ส่ง คุณก็ จะได้บำนาญ น้อยลงไปกว่าการที่ส่งเพิ่มเข้าไปเพราะว่าจำนวนเดือนมันเป็นตัวแปรนะครับดังนั้นถ้าเอาในเรื่องของจำนวนเดือนที่จะเอาไปคิดบำนาญการเป็นมาตราสามสิบเก้าในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้มีประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณไม่คำนึงถึงตรงนี้ครับจะเอาเรื่องความคุ้มครองอื่นๆเช่นการรักษาพยาบาลการคลอดบุตรทุพพลภาพหรือกรณีตายในช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อก็ได้เพราะว่าอยู่เฉยๆก็มีความคุ้มครองอยู่แล้วเพราะว่าคุณออกจากมาตราสามสิบสามมายังไม่ถึงหกเดือนนั่นเองครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ